แรปเตอร์หรือ Velociraptor เป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่ได้รับความนิยมและรู้จักกันอย่างแพร่หลายในวัฒนธรรมนิยมสมัย โดยได้รับการเรียกชื่อว่าแรปเตอร์จากภาพยนตร์และสื่อต่างๆ อย่างไรก็ตาม แท้จริงแล้วแรปเตอร์หมายถึงกลุ่มไดโนเสาร์ในวงโดรมิโอซอริดีที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน ซึ่งในสมาชิกที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือ Velociraptor ขนาด Velociraptor มีขนาดเล็กเมื่อเทียบกับไดโนเสาร์สปีชีส์อื่น โดยมีความยาวประมาณ สอง เมตร และหนักประมาณ สิบห้า กิโลกรัม มีหัวที่ยาวและแคบ มีฟันที่แหลมคม ซึ่งเหมาะกับการกินเนื้อ ร่างกายของ Velociraptor นั้นมีลักษณะคล้ายกับนก มีขาหลังที่แข็งแรงและยาว ส่วนขาหน้ามีกรงเล็บที่แหลมคม โดยเฉพาะกรงเล็บโค้งขนาดใหญ่บนขาหลังที่ใช้ในการจับและล่าโดยกินเหยื่อ หางยาวแข็งแรงช่วยในการทรงตัวขณะวิ่งหรือกระโจน หลักฐานทางฟอสซิลบางตัวบ่งบอกว่า Velociraptor อาจมีขนซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกับนกในปัจจุบัน Velociraptor เป็นสัตว์กินเนื้อ เชื่อว่ามันอาจล่าเหยื่อกันเป็นกลุ่มเล็กๆ หรือบางครั้งอาจล่าเดี่ยว หลักฐานในการล่ากลุ่มยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ นักบรรพชีวิทยาคาดว่า Velociraptor ล่าเหยื่อที่มีขนาดเล็กถึงขนาดกลาง เช่น ตัวอื่นและไดโนเสาร์ที่กินพืชขนาดเล็ก การมีกรงเล็บโค้งขนาดใหญ่ช่วยมันสามารถจับและเจาะเนื้อเหยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฟอสซิลแรกของ Velociraptor ถูกค้นพบในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม โดยปีเตอร์ไคเซนที่ประเทศมองโกเลีย ฟอสซิลที่โดดเด่นที่สุดของ Velociraptor คือ Fighting Dinosaur ที่แสดงให้เห็น Velociraptor ถูกพบในท่าทีที่กำลังต่อสู้กับโปรโตซอซาราทอปความสำคัญทางประวัติศาสตร์ แม้ว่าขนาดของมันจะเล็กเมื่อเทียบกับภาพที่แสดงในสื่อบันเทิง แต่ Velociraptor ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของไดโนเสาร์นักล่าที่มีความฉลาดและปราดเปรียว ความเป็นที่รู้จักแรปเตอร์ในภาพยนตร์เช่น Jurassic Park ทำให้มันเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่ได้รับความสนใจและจดจำมากที่สุดในโลก การวิจัย การวิจัยในปัจจุบันยังคงค้นหาความเชื่อมโยงระหว่างแรปเตอร์และนกยุคใหม่ โดยเฉพาะลักษณะโครงสร้างทางกระดูก พื้นที่ค้นพบ Velociraptor ส่วนใหญ่ถูกค้นพบในประเทศมองโกเลียและจีน บริเวณที่เป็นทะเลทรายโกบี ในปัจจุบัน Velociraptor ยังคงเป็นสัญลักษณ์สำคัญในการศึกษาวิวัฒนาการไดโนเสาร์และได้รับการเปลี่ยนแปลงสู่การเป็นนก โดยลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์และพฤติกรรมของ Velociraptor นั้นยังมียังคงเป็นที่น่าสนใจและน่าศึกษาในวงการวิทยาศาสตร์และบรรพชีวิทยา